ทำเอาชาวเน็ตหูผึ่งกันอีกแล้วค่ะ เมื่อล่าสุดมีคนโพสต์ข้อความถึงพระเอกหน้าหล่อย่านอโศก ซีรีส์วายที่เพิ่งจบไป ทะเลาะแฟนสาวหน้าโรงหนังบอกเกรงใจคนอื่นด้วย โดยเจ้าของโพสต์ดังกล่าวค่ะได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าแด่นักแสดงหนุ่มหล่อท่านหนึ่งย่านอโศก ที่ซีรีส์คู่จิ้นเพิ่งจบไปเมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมา ไม่มีใครว่าอะไรหากชีวิตส่วนตัวคุณจะมีแฟนผู้หญิงเป็นตัวเป็นตน หรือจะไปไหนมาไหนด้วยกันก็ตามสบาย หากแต่ไปในที่สาธารณะเช่น หน้าโรงหนังแล้วไซจะทะเลาะกันด่ากัน รบกวนเกรงใจคนที่ไปใช้บริการคนอื่นด้วย กลับไปทะเลาะกันที่บ้านดีกว่าไหม เป็นคนสาธารณะน่าจะมีความคิดนิดนึง อายุก็ไม่ใช่เด็กๆแล้ว คุณผู้หญิงครับ รักษาหน้าผัว เอ้ย หน้าตัวเองนิดหนึ่งก็ดี เสียงและถ้อยคำที่ใช้ด่าทำให้ภาพลักษณ์ตัวคุณเองดูไม่ดีเลย ถ้าผ่านมาอ่านฝากไว้ให้คิดนะครับ งานนี้ค่ะชาวเน็ตก็ทำการบ้านกันไม่พัก แห่เข้าไปคอมเมนต์ถามกันสนั่น บางคนแทบจะบอกชื่อชัดๆ จนแทบไม่ต้องเดา แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ความจริงจะเป็นอย่างไร จะเป็นพระเอกหน้าหล่อคนไหน แล้วจะออกมาเคลื่อนไหวหรือไม่ คงต้องปักหมุดรอติดตามกันค่ะ